พบพ้อกันในช่องไนท์ channel คือเก่านะจ้ามื้อนี้กับผ้าออกไม้ยกยออยู่ทะเลหลวงจ้ะน้ำก็ลดลงแน่นิดหน่อย แต่ก็ยังลึกอยู่ด้วยเนี่ย แต่ก็ยืนได้ลงมายืนกลางน้ำเอา ก็เพิ่งมาจ้ะมาถึงสักพักแล้วยกได้สามสี่รอบแล้วก็ปลากะ มันโดดออกยอน้อยเอาลงบ่ทัน มันบ่ทันปลา
โอ้
กระมานอยู่จ้ะแต่ละรอบกะแต่ว่ามันเป็นลูกปลาพันปลาจ้ะ ปลาโตโตๆอะเขาเขาย่อแต่กะ บ่อยู่โอ้โอ้โอ้นั่น
โดด
ปลาใหญ่เขาย่อบ่ค่อยอยู่จ้ะเพราะว่าย่อน้อยมันนี่เอาย่อน้อย ย่อใหญ่ยกบ่ไหวค่ะน้ำเลยเยอะ น่ะ โดดหนี้บัดเลยจ้ะ
โอ้นั่นน่ะ
คอยจะโดดออกเด้อจ้ะพี่น้อง รอบนี้อีกตัวหนึ่ง
ตัวสองตัว
ย่อใหญ่ลงได้แล้วจ้ะมื้อนี้นะน้ำมันลึกจ้ะ เอาย่อใหญ่ลงบ่ได้แล้วดินปลาปะนี่โดดออกหมดปะนี่ปลาใหญ่อะ
โอ้ ปลามัน
อันนั้น
ปลาไส้ตัน
ปลากระซิว ซิวใหญ่ นะจ้าผู้ใดเพิ่งเข้ามาเบิ่งเพิ่งเข้ามาเห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องในน้ำเด้อจ้าพี่น้อง เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านหาอยากหากินน้ำชาวบ้านไปน้ำมันนี่นะจ้ะตามฤดูกาลเนาะค่ะช่วงนี้ก็ เฮ็ดก็ยังบ่ทันได้ขึ้นเมื่อวานก็ไปเบิ่งเฮ็ดโคนล่ะก็ยังบ่มีเฮ็ดไอ้หอมเฮ็ดทองคางก็ขึ้นแน่ก็คนก็หากินอยู่เนาะจ้ะช่วงนั้นก็พาหาเฮ็ดละโงก บัดนี้ก็ลองมาจอบปลาเบิ่งอีก มันหาอยากหากินไปเนาะจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำหน่อยเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจ
ว้าว
โดดเกือบออก เกือบพ้นเดี๋ยว เกือบพ้นเมื่อกี้เลย
ติดเบ็ดลอยมาครับปลาตะเพียน
ตายแล้ว เบ็ดลอยมาตายแล้ว ปลาลงปลาล่าไว้กินนะจ๊ะพี่น้อง ยามนี้ปลา แถวบ้านกะพอหาได้อยู่แต่ว่าบางทีคนมันไปหลายแล้วมันบ่ทันเพิ่นคือกันจ้ะมันก็บ่ค่อยเข้า เดี๋ยวขาดกิ่งไม่ดีก็หันตรงนี้
โอ้
โดดอยู่จ้ะพี่น้อง ขี้หกมันหลายขี้เหอะหลาย ปลาตัวบ่ใหญ่เด้อมื้อนี้ปลาใหญ่บ่ทันดอกจ้ะน้ำมันหลาย แตงปลาล่าก็ได้อยู่ ปลากระจกก็หลาย ถ่ายมั่งบ่ถ่ายมั่งเด้อจ้า เก็บภาพบรรยากาศโดยรวมเดี๋ยวจังไปรอสรุปผลเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอีกกันจักนั่นก่อนเนาะค่ะ สิหาอยากหากินไปจนพูนแหละจนปลาบ่เข้าพุ่นละพี่น้อง สิพากลับ น้องไนก็ตั้งย่อไว้พุ่นเด้อจ้าน้องไนก็อยากไปยกย่อน้องไนมื้อนี้มาสองคนแม่ลูกค่ะ ลูกปลาพันปลา อะไรก็ขี้เหอะ ใส่อันตักก็บ่ได้เลยขี้เหอะหลาย กระโดดจังชื่นใจพี่น้องเอ้ยยกมาบ่โดดก็บ่ค่อยชื่นใจปานใด หลุดรอดเลยขาดเลย ข้างในยกมึงหันมันขาดเยอะค่ะ บ่โดดเลยลูกปลาพันปลาเนี่ยนะ
โอ้
มาเป็นบางรอบ มาให้แน่ก็ยังดีกว่าเจ้าวาว แต่ปลากระ ปลากระดีใหญ่ ปลากระดีใหญ่ ชุมนี่กับปลากระดีน้อย แกงปลาล่า
โอ
โอ้โดดออก้คนแล้ว โอ้โดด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  ตัวใหญ่บ่ค่อยทันยังวะพี่น้อง
นู่นปลาเล่นน้ำอยู่ตรงนู้น
ตัวใหญ่บ่ค่อยทันมันเด้อจ้ะ โดดเก่งน้ำมันหลายโอ้ย ถ้ายอใหญ่มันทันอยู่ป่าโดด
นู่น
ก็ปลาสร้อย มันอยู่ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่ไกลโอ้
โอ้ย โอ้ยโดดออกหมดเดี๋ยวไปหาเยียบยอใหญ่มาสมั่งแบบเนี้ย
ปวดหลังนะยอใหญ่
ปวดหลังแต่มันทันป่าไง
โอ้
โอ้ยแข็งแรงขนาดนี้เนาะ ยอมรับปลาแม่น้ำนี่แข็งแรง
แม่จะกระโดด
เกือบ
แข็งแรงแข็งแรง
มันบ่ทันปลา
ปลาหลุด
รถเขาแล้ว โดดหมดเลยเด้อ
เราเปลี่ยนปลาเป็นหอยเชอรี่
ไม่ทันปลา ไม่โดดปลาสอยน้อยสองตัว ลูกปลาพันปลา ลูกปลาพันปลาพี่น้องเอ้ย มันบ่มามาแต่ตัวน้อยคือว่าแหละตัวใหญ่มากกับบ่อยู่ มันบ่ทัน ปากท่ออยู่ตรงนั้นน่ะมั้ง
อยู่ตรงนั้นแหละ ที่ผมโยนหินไปอ่ะ
โอ้โหโดดออกหมดละ เป็นจังซี่ละ บ่ทันยายบ่ทันปลา ย่อบ่ทันปลา
ปลาเล่นน้ำ
บ่ทันปลาใหญ่ ขอบมัน โดดอยู่หลอด โอ้ ไม่ได้หรอกบ่ทันปลาเลย โอ้ยหลอดมันมีแต่ปลาน้อย มีแต่ปลากระจุกนี่รอบนี้นะ สองแต้ม สองสองแต้ม นั่นออกหมด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนยอก่อนพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเอายอใหญ่ก่อนพี่น้องมานี่บ่ไหวบ่ทันปลา
น้ำเหนือครับ มีแต่เศษ กิ่งมงกิ่งไม้ติดเต็มเลยครับนี่ ปลาใหญ่เล่นน้ำครับ
บ่ไหว ตรงนั้นมันเป็นน้ำวนด้วยนะ ทันไม่ทัน ว้า
ทัน
สิบ่มีค่าซ้ำกันนะบ่ โอ้ น่ะ ติดสวะ เลื่อนถุงมือตลอดเลยถ้าไปหลดเถอะ โอ้ย มันคือบ่ล่ะ